หากวันนี้นะคะ พี่ๆทุกคนกำลังจะเอาตัวเองเข้ามาเริ่มต้นขายของออนไลน์พิมมีห้าสิ่งนี้มาบอกทุกคนค่ะหนึ่งเราจะต้องกินสินค้าให้ถี่แล้วก็ให้ถึงกินเป็นผลิตผลนะคะของผลิตภัณฑ์ไปเลย ข้อที่สองเราจะต้องขายขายแปลว่าได้เงินนะคะไม่ใช่เสียเงินนะขายในที่นี้นะคะ เรามีการเรียนการสอนกันอยู่แล้วนะคะ อย่างแบรนด์ของพิมพ์นะคะ The Icon Group เนี่ยเราก็มีการสอนขายนะคะ กันอยู่แล้วนะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ขายได้เลยนะคะสามนั่นก็คือการขยาย คิดง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เนาะถ้าสมมติว่าเราขายคนเดียวเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยโคตรตลาดเหนื่อยเลยนะดังนั้นเราจะต้องสร้างทีมขายของเราหรือนะคะ เปิดโอกาสให้กับคนที่อยากจะขายของออนไลน์ เข้ามาเริ่มต้นขายของออนไลน์กับเราค่ะ ส่งต่อส่งต่อในที่นี้นะคะพิมหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะสำเร็จนะคะ เราจะต้องส่งลูกๆของเราเนี่ยเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยนะอยากให้ลูกจบปไหนเราก็ส่งลูกไปเรียนณปนั้นเหมือนการขายค่ะอยากให้ลูกขายเก่งก็ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่เก่งๆนะคะซึ่งโรงเรียนที่พิมพ์เรียนอยู่นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ นั่นก็คือเราจะต้องวัดผลตัวเองด้วยนั่นก็คือ เค พี ไอ เค พี ไอ ก็คือการวัดผลตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างในแต่ละวัน งานประจำไหมค่ะ เราตื่นแปดโมงแล้วเลิกสองทุ่มเราก็ทำเป็นชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าวันนี้พี่ๆอยากจะมาขายของออนไลน์นะคะบอกเลยนะคะว่ามันไม่เหมือนงานประจำอย่างแน่นอนเลยนะคะ มันจะทำให้เรานะคะต้องหนึ่งมีความกระตือรือร้นสองต้องมีความอดทนสามต้องมีวินัยกับตัวเองนั่นเองนะคะฝากไว้นะคะห้าข้อนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายของออนไลน์อย่างแน่นอนเลยจ้า